ตันครับ กินข้าวไหม หิวข้าวหรือยัง เนี่ยมาคอยทานข้าวนะคะ กัปตันมาคอยกินข้าวครับ วันนี้ คุณยายไม่ให้กินไก่แล้วนะเขากินมาหลายวันนี่ค่ะ คุณยายทำผัดข้าวผัดให้ ใส่ผักไปหลายชนิดด้วยค่ะ ลองดูนะคะว่ากัปตันจะกินดี กินดีหรือเปล่า กินหรือเปล่า นะคะ ตันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนลูก อ่า ลุกขึ้นเก่งมาก ขอมือก่อนนะ ขอมือก่อนลูก ขอมือ อืม ขอมือแล้วถึงกินข้าวนะลูกนะ อ่า กินข้าวผัดวันนี้กินข้าวผัดครับ กัปตันเป็นหมากินง่ายค่ะพี่น้อง อะไรอะไรกัปตันก็กินค่ะ นี่ต้องทยอยให้ทีละนิดดีกว่านะคะ กัปตันกินเรียบร้อยค่ะ เวลากินอาหารเขาจะค่อยๆค่อยๆเล็ม นะคะ กัปตันเป็นเป็นไซบีเรียนที่คุณยายสอนให้เป็นนิสัยเรียบร้อยก็ ดูว่าผ่านอยู่นะคะอ่ะลูกยายเติมให้ กัปตันจะไม่ทะโมน กัปตันไม่เป็นหมาทะโมนนะคะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนอยู่ที่การฝึกด้วยเช่นกันค่ะ ฝึกให้เขาใจเย็น ใครที่คิดจะ เก็บไซบีเรียนมาเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงนะคะ ก็สบายใจได้ค่ะ ถ้าหากเราฝึกวินัยเขา เขาก็จะเป็นหมาใจเย็นค่ะ แล้วก็มีวินัยเวลาไหนจะออกกำลังกาย เวลาไหนจะนอน เวลาไหนจะกินข้าวนะคะ แล้วก็ใช้ภาษากับเขาเยอะๆนะคะ ภาษาคนเรานี่แหละค่ะ ให้เขาเข้าใจ คำสั่งต่างๆ โอ้โห กัปตันอร่อย ดูสิคะ กัปตันอร่อย เดี๋ยวเติมให้อีกครับ ยายเติมให้อีกลูกอะ นี่ได้กินผักไปด้วยเห็นไหมคะ มีแครอท มีกะหล่ำปลี แล้วก็มีถั่วฝักยาวค่ะ แครอท กะหล่ำปลี แล้วก็ถั่วฝักยาว สุนัขทุกประเภทต้องการ พืชพันธุ์ธัญญาหารเช่นเดียวกันกับมนุษย์นะคะ ช่วยในระบบ ย่อยอาหารเพื่อเสริมสร้างไฟเบอร์ให้แก่ร่างกายค่ะ กัปตันอร่อยดูสิคะทานหมดเลย เดี๋ยวเติมให้อีกนะลูกนะ คุณยายเติมให้อีกแหม แปลว่า แปลว่าคุณยายผัดข้าวอร่อยนะเนี่ย คุณยายผัดข้าวอร่อย เนี่ยค่ะ คนเลี้ยงก็แบบเลี้ยงอย่างมีความสุขนะคะ หมาเราทานข้าวแต่ทำข้าวทำข้าวปลาอาหารให้สุนัขไม่ต้องไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะคะ เพราะ สุนัขเนี่ยเขาบอกว่าจะมีไตเล็กนิดเดียวค่ะ ไตไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาไตเขาให้ดี หมดแล้วค่ะ กัปตันชอบผักค่ะ กัปตันชอบผักมาก เก่งมากลูก แบบนี้คุณยายก็มีกำลังใจทำให้กินนะคะ เติมอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เติมอีกแล้วอ่ะกินให้หมดลูก กินให้หมดเลย เนี่ยค่ะไซบีเรียนนะคะ เนี่ยร่างบึกพอสมควรอายุ อายุตอนนี้ก็คือห้าเดือนเต็มพอดีเลยค่ะวันนี้ ห้าเดือนเต็มพอดีแล้วค่ะ แต่กัปตันก็กินข้าวเก่ง กินอาหารเม็ดด้วยนะคะ นี่แปลว่าอิ่มแล้วค่ะ ถ้าเขาอิ่มเขาจะเลิกเองแบบนี้แหละค่ะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ รักสุนัขดูแลสุนัขด้วยความใส่ใจนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่เยี่ยมขอบคุณที่เยี่ยมชมนะคะ สวัสดีค่ะ